พักเหนื่อยสักพักแล้วไปต่อ วิวทุ่งนาครับผมกลางทุ่งครับ อยู่กิ่งโนน ใต้กาฝากโอ้ยขึ้นมาแล้วก็ใหญ่เหมือนกันนะ ยังไม่ได้ซูมครับผมมือหนึ่งซูมไม่ได้ โอ้รังเล็กๆผู้ชมขึ้นไปเอาน้ำ ผึ้งยังใหม่อยู่ครับผม แต่ก็พอได้อยู่ ปนเกสรหน่อยนึงครับผมเดี๋ยวค่อยไปกองเอา ใช้แบบหยดครับได้จะได้อยู่ครึ่งเกือบครึ่งขวดครับผม โอ้ไม่ได้ถ่ายรังนะครับเดี๋ยวกลับไปถ่ายรังให้ดูมดสุดยอดเลยครับผู้ชม มด นี่ครับ มดเข้าไปกัดเต็มหมวกเต็มเสื้อเลย โอ้ย นี่ผู้ชม วันที่5ครับผมดูมด โอ้ วันที่5 เมษายนครับ อยู่ข้างทางเลยรีบขึ้นไปตัดครับผมคิดว่าผึ้งน่าจะ ใส่ตัวอ่อนประมาณฝ่ามือครับผมเดี๋ยวปล่อยไว้ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบครับผม โอ้ไม่คิดมองไม่เห็นรังมด ขึ้นไปมดเต็มเลยครับผู้ชม โอ้โหดู แต่ไม่สูงครับผมแต่ว่าต้องรีบตีไม่ได้ตั้งกล้อง พอเจอรังมดแค่นั้นแหละทำอะไรไม่ถูกเลย มดเต็มหน้าไปหมดเลยเยื่อใส่ตาอีก ดูครับผมแสบตาเลย โอเคครับ พอได้ครับผมรังแรก สะสมกันไปครับผมดีกว่าไม่ได้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของเก็บมดก่อนครับผมมดในเสื้อเต็มเลย โอเคครับผม ครับผู้ชม เจอแล้วผมอีกรังหนึ่ง แต่ผึ้งใหม่ครับผม จับกันยาวเฟ้ยเลย ไม่แน่อาจจะสร้างรังไม่สมฝูง แต่ไม่ออกหากินครับผมผู้ชม เหมือนผึ้งจับเจ้า ดำๆครับ เหมือนสร้างรังไม่สมฝูงยังไงไม่รู้ ต้นอีทึกต้นอีทึก ต้นอีทึก หัวน้ำก็ไม่อูมครับผู้ชม หัวน้ำก็ไม่อูม โอเคครับผม แล้วสูงด้วย ประมาณสัก20 กว่าลูกครับผม สูง ครับผู้ชม ขึ้นมาแล้วครับผม ตีทอยมาแล้วประมาณ8 ลูกครับผม มีง่ามพักพอดี ไม่รู้จะใหม่หรือจะยังไงไม่รู้ เหมือนดูแล้วสร้างรังไม่สมฝูงครับ ลุ้นกันครับผม โอ้เหนื่อยอยู่ ที่แรกว่าจะไม่เอาแล้ว แต่ผึ้งหายากครับผม ต้องลุยครับ เดี๋ยวพักก่อนครับผมสักพักหนึ่ง นี่ครับตีทอยมาแล้ว ประมาณ8 ลูก 9 ลูกครับผม มีงามพักพอดี ประมาณยังไม่ครึ่งต้นครับผมยังไม่ครึ่งต้น โอเคครับผม พักเหนื่อยสักพักเราไปต่อ วิวทุ่งนาครับผมกลางทุ่งครับ อยู่ข้างบนครับผึ้ง โน่นครับอยู่กิ่งโน่น ใต้กาฝากครับผม คอนใหญ่อยู่ โอ้ผู้ชม เห็นรังแล้วครับผม ใกล้ถึงรังละ เดี๋ยวจุดคบก่อนครับผม ดูขึ้นมาแล้วก็ใหญ่เหมือนกันนะ ยังไม่ได้ซูมครับผมมือหนึ่งซูมไม่ได้ มือหนึ่งกอดต้นไม้อยู่ครับผม เดี๋ยวจุดคบครับผม ครับผู้ชม ได้น้ำครับ ผึ้งใหม่ขอครับผม ผึ้งใหม่ผึ้งใหม่ว่าแล้วผึ้งใหม่ แต่ขอครับผม ขอครับ เก็บน้ำครับผม ขอถุงก่อน ถุงใหม่ครับผมพับใส่กระเป๋าเสื้อมา ขึ้นไปอีกหน่อยครับผม ไปกดโดนตัวเขาครับผม ขอนะครับ มองไม่เห็นครับผู้ชม สวยอยู่ครับ เดี๋ยวหย่อนครับผู้ชม หย่อนก่อนเพราะต้องถอนถอยลงครับผม โอเคครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ ครับผู้ชม ลงมาแล้วครับ ดับขี้ไฟครับผมน้ำพ่นละดับสนิทครับผม ไม่มีควันไม่มีอะไร นั่งรอดูขี้ไฟใต้ต้นครับผมเพราะมันมีฟางอยู่ เสือเขาลามฟางเขาลาม นู่นครับต้นที่เอา มาตอมอยู่2-3ตัวครับ ผมว่าผึ้งใหม่อยู่แต่ว่าดู แล้วลังเล ขึ้นก็เลยตัดสินใจขึ้นครับผม ผมมาไกลครับวันนี้ โซนหนองกี่ครับวันนี้ โอเคครับ ไปครับผม เดี๋ยวให้ดูน้ำผึ้งก่อนดูน้ำผึ้งกันนะผู้ชม นี่ครับ ได้อยู่ครับผม ได้อยู่เกือบขวดครับผม ไม่น่าจะถึงขวดหรอกแต่เกือบ ดีกว่าไม่ได้ครับผม ไปต่อไม่ด้วยเจอไหมแต่ว่า2ลังวันนี้ได้อยู่ขวดนึงครับผม ได้มา2แล้วครับผม โอเคครับแต่ลังแรกไม่ได้ตั้งกล้องครับผมมันข้างทางเกิน แล้วก็มดเยอะด้วย ติดทางเลยครับผมคนเลี้ยงวัวก็โอ้โห ออกมาจากหมู่บ้านกันเยอะเลย รีบตัดครับผมได้ยินเสียงวัวมา ไม่ได้ตั้งครับผมลังแรกโอเคครับไปต่อครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับไปครับ ครับผม กลับถึงบ้านแล้วครับ ได้แค่2ลังนี่แหละ เจอผึ้ง2ลังอยู่หน้าบ้านเขาโอ้โหต้นเดียว2ลังลังอย่างใหญ่เลย แต่เจ้าของบ้านไม่อยู่ครับผม เดี๋ยววันหลังไปดูใหม่เผื่อเขาให้ ได้ไปขอครับผม โอเคครับ เดี๋ยวช่างดูครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่ติดตามครับผมขอบคุณครับ ครับผมช่างดู ก้อนรังที่2ครับผม โล1ขีด รังแรกครับผม โอ้ รวมแล้วก็โล8ขีดครับผม ได้1โล8ขีด แต่ช่างตรงนะครับ1โล8ขีดโอเคขวดกว่าๆอยู่ครับผม โอเคครับ